ครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งสูตรหมักเหยื่อปลากดนะ สูตรเร่งด่วนครับวันนี้ หมักแล้วไปใส่เลยๆ นะครับ เข้า 100% นะครับ อันนี้เป็นตับไก่นะครับ ซอยเป็นลูกเต๋าก็ได้นะครับ ประมาณนี้เป็นตับไก่นะครับ ตับไก่บ้านๆ เท่านั้นแหละครับ อันนี้ครับสำคัญไข่เป็ดนะครับ นะครับ ซอยเรื่อยๆ เลย ปั๊บปั๊บ สูตรนี้สูตรเร่งด่วนครับ หมักปุ๊บไปใส่รส นี้หัวใจครับ หัวใจซอยซะเลยขอโทษไข่เป็ดนะครับ
มัน
ก็
มันไข่ห่านครับ
ทุบเรียบร้อยนะครับ คนให้มันแตกนะครับ ครับ เรื่อยๆ รสดีครับ ลงไปเลยในไข่
ได้ปะ ได้ปะพ่อ
พอพอพอ คนให้ทั่ว
ตั้งกระทะทาเลยอ่ะ
ตั้งกระทะเลยบัดนี้ <laughs>
เดี๋ยวเอาตับลง
ทอดไข่เป็ดใส่ตับ คนเข้าแล้วนะครับ เทเลย
ยูทูบเบอร์
ลงตับ จอด ครับ
บ่ธรรมดาพี่เนาะ มีแต่เล็บกัดบ่เข้าเนาะ
คือว่าคนอยู่พูนมาหามันจะไหนไข่มา
ทีนี้คนให้เข้ากัน ตามหลักก็ปิดฝาเขย่าเลย
เดี๋ยวตับที่ลงถ้วยไข่รถ
โอ้ รูดเอาแน่
เรียบร้อย ปิดฝาเลยครับ ไปใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวตอนแลงโชว์ผลงานให้เบิ่ง เบย พร้อมแล้ว ทีมงานเนาะ เดี๋ยวเหยื่อที่หมักไว้ครับ ไปจัดการครับ ตอนนี้เขาก็ฮอดหมายนะครับ รอครับ เทเลือดหมูลงเลยมาเถอะนะครับ ก็เป็นฝายน้ำล้นนะครับ มืดแหน่ มืดแหน่สักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเกาะเหยื่อกันบาดนี้นะครับ นี่ครับ เหยื่อที่เราหมักไว้ครับ หมักไว้หัวแลงกันแหละ เอา เกาะโชว์เลยพี่น้องเอ้ย เกาะเบ็ดเฮาธรรมดาเนี่ยครับ โอ้ย เกาะโดนแท้เลยนี่ เรียบร้อย นะครับ โยนลงเลยครับ เฮ้ย ครับพี่น้องเอ้ย ใส่ได้วัง 10 นาทีแล้วครับ ตัวแรกมาแล้ว เนี่ย ปลาดุกครับ บ่แม่นปลากด แต่กะเหยื่อครับ หมักแบบเร่งด่วนเห็นไหมครับ 10 นาทีแรกครับ ได้เลยปลาดุกครับ โอเคนะครับ แสดงว่าสูตรนี้ผ่านนะครับ ดึงแล้วพี่น้อง ดึงแล้ว ยึกยึกแล้ว ยึกยึกแล้ว อ้าว มาแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เหยื่อหมักสูตรเร่งด่วน <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ปลากดของเรานะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ของแท้นะครับ ปลากด ปลากด ผมบอกแล้วนะครับ ไม่ถึง 10 นาทีครับ รอบแรกปลาดุก รอบนี้ปลากด ของแท้ครับผม